สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวนั้นติดดาวกันเหมือนเดิม ขายเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สอง อี พี นะครับ อี พี หนึ่ง สองคู่ในศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ อี พี สอง สองคู่ในศึกสวีเดนออสเวนคาน ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง ศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ สองคู่ ติเกรบารากัส โอบอยกับทูคูแมน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ติเกกับบารากัส อาร์เจนตินาพรีเมียร์แข่งขันกันตอนตีสี่ ติเกเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูก เจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่สิบเก้าของตาราง มีอยู่ยี่สิบแปดคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่ ส่วนทีมเยือนบารากัสอยู่อันดับที่สิบห้าของตาราง มีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสาม ก็ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้า ติเกได้เปรียบในความเป็นเจ้าบ้าน แต่ด้วยอันดับและคะแนนในตารางเป็นรองบารากัส รวมไปถึงภาพรวมของผลงานด้วย ซึ่งเมื่อส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้า ปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่งในช่องเจ้าบ้านติเกร ในขณะเดียวกันก็ปรับลดลงสี่เพิ่มขึ้นหนึ่งในช่องบารากัส แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเชื่อใจบารากัสบอลรองมากกว่า ในขณะที่โอกาสเสมอก็เป็นสามลดลงสองเพิ่มขึ้น เพราะนั้นหลักๆก็คงจะเป็นทีมเยือนบารากัส ที่เจ้าสี่ต่อหนึ่งเชื่อใจลดลง แฮนดิแคปเป็นราคาที่เกต่อที่ครึ่งลูก เรทนี้เจ้าบ้านห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในฝากฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อ และลดลงหมดเลยในฝากฝั่งทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อใจบารากัสบอลรองครับ ส่วนรองบารากัส เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งครับ ใน อี พี หนึ่งประจำค่ำคืนวันจันทร์ศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ คู่ที่สองเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป โอบอยกับทูคูแมน ศึกอาร์เจนตินานี่แหละแข่งขันกันตอนหกโมงครึ่ง หกโมงเช้านะ โอบอยเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูก โอบอยกับทูคูแมน จะว่าไปแล้วก็ไม่ค่อยแตกไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ เจ้าบ้านอยู่อันดับที่สิบสองของตารางมีอยู่สามสิบสามคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง ส่วนทีมเยือนทูคูแมนอยู่อันดับที่สิบหกของตาราง มีอยู่สามสิบคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่ง ก็ถ้าเทียบกันต้องบอกว่าวันนี้โอบอย มีอันดับและคะแนนที่สูงกว่า ลงเล่นในบ้าน แต่ในแง่ของผลงานนั้นก็ ไม่ดีนะเพราะชนะได้แค่เกมเดียวในห้าเกมหลัง ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งอ่ะ กลายเป็นทีมเยือนที่ดูดีกว่าผลงานห้าเกมหลังชนะสี่แพ้หนึ่ง แต่วันนี้ต้องออกมาเยือน อย่างไรก็ตามในตัวของคะแนนเนี่ย ไม่ได้ห่างมากเหมือนอันดับนะเพราะว่าสามสิบสามกับสามสิบ ถ้าวันนี้บังเอิญคูทูแมนบุกมาชนะได้ก็แต้มเท่าอ่ะ สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายไม่เชื่อใจโอบอยเจ้าบ้านปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด แต่เชื่อในโอกาสเสมอปรับราคาลดลงทั้งหมด และเชื่อในโอกาสทีมเยือนทูคูแมนปรับราคาลดลงทั้งหมด เห็นเด่นชัดว่าภูเลือกโอกาสเสมอกับทีมเยือน แฮนดิแคปเป็นราคาเจ้าบ้านต่อที่ครึ่งลูก เลทนี้บอลต่อเจ้าบ้านเจ้าสี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันก็ไปปรับราคาลดลงในช่วงบอลรองทูคูแมน เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่กับบอลรองครับ สวนรองทูคูแมน เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุดสิบดาวตัวที่สองครับ ใน อี พี หนึ่ง ศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ เพราะนั้นวันนี้สองคู่ในศึกอาร์เจนสวนรองทั้งคู่ สวนรองทั้งคู่เลย นะสบายๆครับรองบารากัสรองทูคูแมน ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง ในศึกสเปนออสเปนคารบกวนติดตามด้วยขอบคุณครับ